สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็มาอยู่กันที่ ทุ่งนาครับท้องนาหรือทุ่งนานะพี่น้องเนาะนี่ก็ กำลังย่ำเลยครับย่ำเทือกครับ นี่ก็ ย่ำครั้งสุดท้ายแล้วครับก็ เอาไว้หว่านแล้วครับเป็นนาหว่านนะพี่น้องนี่โอ้โหดูนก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  โอ้นกเป็นฝูงเลยพี่น้องนี่เห็นไหมครับนี่โอ้โหนี่ อีกก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับพี่น้องเนาะ ก็จะเลื่อนไป อ่าอันต่อไปครับอันนาที่นี่ก็ อันนาแบบนาทุ่งแบบนี้ก็ถ้าอันนานึงก็น่าจะยี่สิบสามสิบไร่นะครับพี่น้องนู่นน่ะดูสุดลูกตาเลยพี่น้องเนาะ นี่ครับเอาบรรยากาศมาชมครับ เอ๊ะใกล้จะเสร็จแล้ว ทุ่งนี้ก็เสร็จแล้วพี่น้องดูนกครับดูนกโอ้โห นกกระยางนก อะไรครับนี่นกแต่แต่แวดดิแต่แวดแต่แวดเมื่อกี้ นี่ขึ้นเล่นลมอยู่นู่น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 เล่นลมอยู่พี่น้องโอ้โหบรรยากาศครับ ให้พี่น้อง อ่าที่รับชมได้สบายตาเลยนะครับพี่น้องนี่ ไม่ต้องใช้แฟลชไม่ต้องใช้อะไรแล้วครับพี่น้องโอ้นุ่นนกปากห่างใช่ไหมพี่น้องนุ่นโอ้โห เล่นลมอย่างกับว่าวเลยพี่น้องโอ้โหสุดยอดสุดยอด สวยงามมากครับนี่ตรงนี้ก็ โอ้พื้นที่ไม่ธรรมดาครับ นี่ดูครับ นี่นี่นี่ก็ย่ำไปแล้วนะครับพี่น้องนี่เห็นไหม เนี่ยเสาไฟก็กำลังจะมาลงครับความเจริญกำลังมานะครับแต่ถนนก็ เออเขาเรียก ไม่ใช่หินคุกนะครับลูกลังลูกลังนะครับพี่น้องนี่ก็อีกหน่อยก็ลาดยางแล้วล่ะ นี่พี่น้องเอามาให้ดูครับบรรยากาศ โอ้ท้องทุ่งครับ นี่ท้องทุ่งอำเภอเมืองฉะเชิงเทราครับพี่น้องนี่ ลมก็เย็นสบายสบายครับพี่น้องนี่ครับนี่ พูนก็ว่าสุวรรณมาศครับ อ่ะใครผ่านไปผ่านมาก็มาไหว้พระได้นะครับหรือมาชมท้องทุ่งก็ได้นะครับนี่ นี่เอาบรรยากาศรอบทิศทางมาให้ชมกันเลยนะพี่น้องเนาะ โอ้โหแต่นกนี่มาจากไหนนก มากเลย นี่ใกล้จะเสร็จแล้วครับเริ่ม เอ่อเพิ่งเริ่มมาได้ยังยังไม่แถวนึงเลยครับพี่น้องเนาะ อู้นครับจะมียาวๆไปหลายแถวเลยทุ่งนี้หลายแถวมากเลยครับ นี่ครับว่าบรรยากาศไม่ชมกันนะครับพี่น้อง นี่รถอันนี้ก็รถไทยประดิษฐ์ครับนี่ Made in Thailand ครับพี่น้องนี่ โอ้แล้วดูที่ที่ครับเสมอปิ๊บ เรียบปิ๊บเลยครับโอ้โหพี่น้องชาวนาแล้วเนาะอย่างนี้เนาะ แต่จังหวัดฉะเชิงเทรานี่ไม่ต้องรอน้ำฝนครับพี่น้องเนาะถ้าอีกสัปดาห์นึงอยากใครอยากเห็นนะ ใครอยากเห็นก็คอมเมนต์พูดมาคอมเมนต์มานะครับพี่น้องเนาะ เออคอมเมนต์มาพูดมาคุยกันได้ครับโอ้โหอยากเห็นตอนที่ เอ่อกำลังหว่านกำลังพ่นยากำลังเขียวกำลังออกรวงกำลังเก็บเกี่ยวอะไรอย่างงี้ครับ ก็อีกไม่นานก็ได้เก็บเกี่ยวแล้วพี่น้องเนาะนี่ เอาบรรยากาศ บางที่บางพื้นที่นะครับ พี่น้องชาวสวนนี่ สวนผลไม้อะไรพวกนี้ หรือพวกชาวไร่แบบนี้นะครับ จะไม่มีโอกาสได้เห็นเลย เพราะว่า นกนี่ พูดถึงนกเนาะเยอะจริงๆครับ นี่ยังยังไม่เยอะมากนะครับ นกปากห่างนี่ธรรมดามี มีเป็นพันๆเลยครับกลุ่มนึงเนาะเป็นหลายร้อยอ่ะนับไม่ถูก แค่ นกแต้แวด แล้วก็นกกระยางนกเอี้ยงอะไรประมาณนี้นะครับ ครับสวัสดีครับบรรยากาศการทำงานที่ครับ นะครับ